คำถามสุดท้ายดีกว่า อันนี้เขาถามยาวนิดนึงนะครับ
ได้ครับ
เขาถามว่า สวัสดีครับ อาจารย์ขอสอบถามครับ ผมตั้งเป้าหมายชีวิตผมแล้วคำนวณว่า ลดเป้าหมายผลตอบแทนลงจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ต่อปี มีหุ้นใน
ครับผม
list สามสิบ ตัว หุ้นใน list
ครับผม
เฉยๆนะ
ครับ
ถือหุ้นกระจายความเสี่ยง
ครับ
ห้า ตัว
ครับ
สัดส่วนตัวละ ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ มีเวลาให้หุ้น
ครับ
สอง ชั่วโมงต่อวัน
ครับ
อยากทราบว่าสามารถถือหุ้นแข็งแกร่งทั้ง ห้า ตัวเลยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
ได้สิ ได้สิ ดีเลย หุ้นแข็งแกร่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะว่า <clears throat> ทำไมหุ้นแข็งแกร่งถึงน่าสนใจนะ ในมุมของมือใหม่นะ หุ้นเนี่ยนะเบิร์ต เอาหลักๆนะมีสองกลุ่มหลักๆนะ หลักๆที่เราเราเห็นเห็นกันนะ เอ่อ หนึ่งเนี่ยคือหุ้นแข็งแกร่ง หรือหุ้น value ประมาณนี้ อ่า สองคือหุ้น growth หุ้นโตเร็ว หุ้นเติบโตนะ หุ้น value หุ้นแข็งแกร่งเนี่ย คุณสมบัติคืออะไร คุณสมบัติข้อที่หนึ่งคือเขาอะมักเป็นผู้นำอุตสาหกรรม หรือผู้ชนะไปแล้ว อ่า เนี่ย สองคือ ชนะไปแล้วไงนะ มันก็เลยอยู่ใน stage ที่ไม่ได้โตเร็วนัก อ่า สำคัญตรงนี้นะ หนึ่งเป็นผู้ชนะเป็นผู้นำ สองเนี่ย พอเป็นผู้นำหรือผู้ชนะไปแล้วเนี่ย อุตสาหกรรมเลยมันเลยไม่ค่อยโตมากนัก มันมีข้อดียังไง เฮ้ย การที่บริษัทเนี่ยธุรกิจไม่เติบโตเยอะเนี่ยมีข้อดีนะ มีข้อดีคือพอเขาไม่โตเยอะ มันก็เลยทำให้ความคาดหวังของนักลงทุนน่ะไม่เยอะด้วย
อืม
พอความคาดหวังไม่เยอะ พี อี เนี่ย มันก็จะเป็น พี อี ที่เป็น เขาเรียกว่า เป็น พี อี ประจำตัวมันจริงๆ ไม่มีพรีเมียม
อืม
อ่า เป็น พี อี ประจำตัวมันจริงๆ ไม่มีพรีเมียม พอไม่มีพรีเมียมปุ๊บเนี่ย downside risk มันจึงต่ำ
อืม
downside risk คือโอกาสขาดทุนเนี่ยมันจึงต่ำนะ มันเลยเหมาะกับมือใหม่มาก อ่า นะครับ
อืม
แล้วถ้าเรานะเลือกหุ้นแข็งแกร่งที่มันแบบ มีคุณภาพรายได้สูงๆ คุณภาพกำไรสูงๆ คุณภาพกำไรสูงหมายความว่ามีสัดส่วนต้นทุนรายจ่ายไม่ผันผวน เห็นไหม อ่า
อืม
ถ้ามีคุณภาพรายได้สูง คุณภาพกำไรสูงเนี่ย โอกาส success ในการลงทุนจะสูงมาก อ่า เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยดีมากเลย คือเป้าอะทำง่าย ทำไม่ยาก เลือกประมาณนี้นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย หุ้นกลุ่ม growth เนี่ย แน่นอนว่า ถ้าเราคาดหวังผลตอบแทนสูงๆนะ ยี่สิบ บวกเงี้ยครับ ก็ต้องหุ้น growth เท่านั้น ใช่ไหม หุ้น value นี่ไม่มีทางทำได้ ไม่มีทางเลย ไม่มีทางเลย ต้องเป็นหุ้น growth เท่านั้น พอเป็นหุ้น growth ปุ๊บเนี่ย แน่นอนว่าความคาดหวังก็สูงด้วยนะ พี อี อ่ะ แฟร์ของเขาเนี่ยจึงได้พรีเมียม เดิมเนี่ยเขาอาจจะมี พี อี จริงๆ แค่สัก สิบห้า ยี่สิบ สมมตินะ สมมติเฉยๆนะ แต่พอเขา growth เยอะมาก แล้วตลาดก็เห็นภาพชัดซะด้วยว่ามัน growth เยอะ ตลาดก็จะให้พรีเมียมขึ้นไปเป็น สี่สิบ เท่า อ่า
อืม
วันดีคืนดีมันไม่โตขึ้นมาเนี่ย ตลาดจะทำโทษรุนแรง อ่า
อืม
ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ อย่างหุ้นกลุ่มการเงินเนี่ยนะ ยกอย่าง ผมพูดชื่อเลยแล้วกันนะครับ ซิงเกอร์ อย่างเงี้ย ปีที่แล้วเนี่ย ก็โดนทำโทษ ราคาลงมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นภาพเปล่า อาเพราะได้พรีเมียมสูงมากนะครับ
อืม
หรืออย่าง ปีที่แล้วนี่แหละนะ ก็ คอมเซเว่น นะ คอมเซเว่นเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ย หรือต้นปี something เนี่ย ยืนอยู่ใกล้ๆ สามสิบ บาท สามสิบ บาท
อืม
ตอนนี้เหลือ ยี่สิบ ต้นๆ เนี่ย ก็ลงมาสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะ ลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเป็นต้น ก็คือ พอ <coughs> เดิมเนี่ยจะสังเกตว่า คอมเซเว่น เนี่ยเขามี growth ใช่ป่ะ ปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อ่า เห็นไหม มี growth ไง มี growth อ่า
อืม
แต่พอ growth เริ่มแบบไม่ค่อย deliver อ่า ตลาดก็ อ้าว เฮ้ย ก็ลดความคาดหวังลง พี อี ก็เลยต้องลงด้วย อ่า ประมาณนี้นะครับ เรื่องนี้ก็หุ้น growth เนี่ย จริงๆแล้วมันมีความเสี่ยง ถ้ามุมมองพี่นะ มุมมองพี่ย้ำว่ามุมมองพี่นะครับ ไม่ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ มุมมองพี่คิดว่ามือใหม่อ่ะ ยังไม่ควรเริ่มต้นด้วยหุ้น growth
อืม
เพราะบางทีเราไม่เข้าใจอ่ะ เรายังมองภาพไม่ไกลพอ อย่างหุ้น growth เนี่ยต้องมองไกลมากๆเลย จะลงทุนหุ้น growth ให้ success ได้ต้องมองไกลมากๆ สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี เป็นต้นนะ เป็นต้นนะครับ แต่ว่ามือใหม่อ่ะ เราเรายังไม่เห็นนิมิตไกลขนาดนั้นอ่ะ เราจะเห็นแค่พรุ่งนี้ <chuckles> มะรืนนี้
อืม
เอ่อ อาทิตย์หน้า อะไรเงี้ย ก็ ก็การลงทุนหุ้น growth เนี่ยทำให้เราเสี่ยงสูงมาก แล้วพอมันขาดทุนมันอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ว่า อย่าง อย่างซิงเกอร์เงี้ย ราคาหุ้นลงที แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย มัน มันอาจจะทำให้เราหมดกำลังใจใช่ป่ะ เออ
อืม
พี่อะเชื่อว่ามือใหม่เนี่ยควรเริ่มต้นด้วยหุ้นที่ให้กำลังใจ
อืม
มากกว่าเสี่ยงแล้วทำให้พอร์ตโตเยอะๆ แต่ว่ามีโอกาสพังแล้วก็พังแบบวินาศสันตโลอะไรอย่างเงี้ย เออ พี่ว่ามัน มันอาจจะทำให้เราแบบเข็ดกับตลาดหุ้น มันอาจจะทำให้เรากลัวตลาดหุ้น มันอาจจะทำให้เราแบบธาตุไฟแตกซ่านอะไรเงี้ย ก็ได้อะไรเงี้ย ก็แต่ยกเว้นถ้าใครรู้สึกว่าฉันไม่ ฉันใจสู้อยู่แล้ว อ่ะก็แล้วแต่ไม่ว่ากัน ถึงบอกมันไม่มีผิดไม่มีถูกไงนะครับ
อือ ๆ ๆ
งั้นเวลาประมาณนี้ผมว่าพี่คิดว่าสบายๆครับ สองชั่วโมงต่อวันก็ถือว่าชิลๆครับ
อืม แล้วในแง่หนึ่ง ถ้ากำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ย แต่หุ้น Growth เอ๊ย โทษ หุ้นแข็งแกร่งพี่บอกว่าเป็นหุ้นโตกลางใช่ไหม ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ แปดถึงสิบนี่แหละ
แล้วมันจะถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ?
เป็นไปได้ เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ครับ ก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยเบิร์ดก็ต้องซื้อ ซื้อใน timing ที่เขาอาจเจอปัญหาชั่วคราว
อืม
อันนี้คือกลยุทธ์เหมือนพี่วีเลย อ่า เนี่ย <coughs> รอเจอวิกฤต อ่า ของเขานะ วิกฤตของเขา ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องวิกฤตใหญ่ ไม่จำเป็น วิกฤตใหญ่ก็เช่นโควิด อ่า ซับไพรม์ อะไรเงี้ยนะ ที่ผ่านมา สิบกว่าปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยนะ นี่คือวิกฤตใหญ่ๆ แต่ไม่จำเป็น คือในแต่ละปีมันจะมีวิกฤตเฉพาะตัว
อืม
จะมีวิกฤตเฉพาะตัวนะ ยกอย่างเช่น <coughs> CENTEL อย่างเงี้ย ที่เป็นหุ้นแข็งแกร่ง CENTEL CENTEL เนี่ย ถ้าซื้อตอนโควิดนะ เนี่ยวิกฤต วิกฤตของเขาใช่ป่ะ โรงแรมโดยตรงใช่ป่ะ
อืม
ถือหุ้นมาถึงตอนเนี้ย กี่ปีอะ สองพันยี่สิบ ก็นับเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนาะ สี่ปี สี่ปีเต็มพอดีเลย สี่ปีเต็ม สี่ปีเต็มเนี่ย กำไรไม่ต่ำกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่ต่ำกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ปีก็ปีนึงก็ไม่น้อยแล้วนะ ใช่ป่ะ อย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
เงี้ยถือยาวๆเนี่ยก็เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอยู่แล้ว จริงปะ เนี่ยก็
อืม
เนี่ยคือเทคนิคคือซื้อ <coughs> พยายามมองหาตอนวิกฤตนะครับ แต่อย่างที่เบิร์ตบอกแหละว่า ถ้า <coughs> ถ้าซื้อในช่วงที่ เอ่อ เขาไม่เจอวิกฤต ไม่เจอปัญหาอะไรเลยเนี่ย โอกาสที่จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็อาจจะปริ่มๆ เป็นไปได้ เบิร์ตเป็นไปได้ ปริ่มๆ ปริ่มๆ อ่า <coughs> แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ
อือ ๆ
อืม